พระมงคลมิ่งเมือง แหล่งรุ่งเรืองเจ็ดลุ่มน้ำ งามล้ำถ้ำศักดิ์สิทธิ์ เทพนิมิตพระเหลา เกาะแก่งเขาแสนสวย เลอค่าด้วยผ้าไหม ลานเลื่อมใสใฝ่ธรรม จังหวัดอำนาจเจริญมีทั้งหมด เจ็ด อำเภอ มีศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร เพื่อใช้ในการขับเคลื่อนการทำงานแบบบูรณาการของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ศูนย์เรียนรู้หลักจำนวน เจ็ด ศูนย์ และเครือข่ายสพก หนึ่งร้อยแปด ศูนย์ ซึ่งสพกหลักและเครือข่ายมีหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิต การบริหารจัดการ และการตลาดแก่เกษตรกร รวมทั้งการให้บริการทางการเกษตร เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารในพื้นที่ การพัฒนาด้านการเกษตรให้เหมาะสมกับพื้นที่ เพื่อให้เกษตรกรนำความรู้ไปพัฒนาการทำการเกษตรของตน และขยายผลในหมู่บ้าน ชุมชนต่อไป อำเภอเสนางคนิคม ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของจังหวัดอำนาจเจริญ มีลักษณะภูมิประเทศและภูมิอากาศที่เหมาะสมในการทำการเกษตรที่หลากหลาย ส่วนใหญ่เกษตรกรปลูกข้าวเป็นหลัก ปัญหาหลักของการทำการเกษตรของอำเภอเสนางคนิคม ได้แก่ ผลผลิตตกต่ำ ขาดการบริหารจัดการพื้นที่ให้เหมาะสมกับชนิดพืชที่เป็นสินค้า และการขาดการรับรองมาตรฐานสินค้าเกษตร เพื่อการจำหน่ายให้ได้ราคาที่สูงขึ้น ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร บ้านโคกกลาง หมู่ เก้า ตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ ก่อตั้งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ปัญหาเหล่านี้ พร้อมทั้งแนวทางการพัฒนาและยกระดับการเกษตรในพื้นที่ สพกแห่งนี้เป็นศูนย์หลักของอำเภอเสนางคนิคม ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด โดยมีนายวินิตสุภาจันทร์เป็นประธานศูนย์
สวัสดีครับ ผมนายวินิตสุภาจันทร์ อยู่บ้านเลขที่สี่หมู่ที่เก้าบ้านโคกกลางตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นประธานศูนย์สพกของอำเภอเสนางคณิคม มีสมาชิกเครือข่ายอยู่ สิบแปด เครือข่ายนะครับ ซึ่งปัจจุบันศูนย์หลักตัวนี้ก็เป็น ศูนย์เรียนรู้ของ ของพื้นที่ในอำเภอเสนางคณิคม ก็มีกิจกรรมที่หลากหลายนะครับ ก็จะมี ระบบเกษตรอินทรีย์ทั้งหมดนะครับอยู่นี่
ภายในสปก.มีฐานเรียนรู้จำนวน ห้า ฐานดังนี้ ฐานที่หนึ่ง ฐานเรียนรู้ด้านการปรับปรุงบำรุงดิน เป็นฐานให้ความรู้เรื่องการบริหารจัดการดิน การเพิ่มธาตุอาหารให้ดินแบบวิถีอินทรีย์ เช่น การผลิตปุ๋ยน้ำหมักชีวภาพ การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ การปลูกพืชบำรุงดิน หรือพืชปุ๋ยสด เช่น ถั่วพร้า ปอเทือง เป็นต้น ฐานที่สอง ฐานให้ความรู้ด้านพืชผัก เป็นฐานให้ความรู้เรื่องการเพาะปลูกผักอินทรีย์ในโรงเรือน ซึ่งมีการปลูกผักอินทรีย์ในโรงเรือนจำนวน ห้า โรงเรือน และพืชอื่นๆ ได้แก่ เห็ดในโรงเรือน กล้วย ไม้ผลต่างๆ ฐานที่สาม ฐานเรียนรู้ด้านประมง เป็นฐานให้ความรู้เรื่องแนวทางการลดต้นทุนการเลี้ยงปลา โดยการนำวัสดุเหลือใช้ภายในศูนย์เรียนรู้ กลับมาใช้ประโยชน์ให้มากที่สุด เช่น เศษผัก ปุ๋ยคอกแห้ง ใบไม้สด ต้นกล้วย เพื่อนำมาเป็นส่วนผสมในการผลิตอาหารปลา ซึ่งมีบ่อเลี้ยงปลาจำนวน เก้า บ่อ พื้นที่ ห้า ไร่ ฐานที่สี่ ฐานเรียนรู้ด้านปศุสัตว์ เป็นฐานที่ให้ความรู้เรื่องการเลี้ยงไก่พันไข่ การเลี้ยงหมูป่า และการเลี้ยงโคกระบือ โดยเลี้ยงด้วยระบบอินทรีย์ ฐานที่ห้า เป็นฐานให้ความรู้เรื่องการผลิตข้าวอินทรีย์ ตั้งแต่กระบวนการผลิตจนถึงการจำหน่าย โดยมีการผลิตข้าวอินทรีย์จำนวน สามสิบสอง ไร่
ระบบการเฮ็ดเกษตรอินทรีย์ก็คือยึดหลักความปลอดภัยของสุขภาพเจ้าของแล้วก็สิ่งแวดล้อมแล้วก็ผู้บริโภคก็ได้บริโภคผลผลิตเฮาที่ปลอดภัยจากสารพิษแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นเพิ่มมูลค่าของสินค้าของเฮาเพราะว่าราคามันจะแตกต่างกับราคาทั่วไปอยู่แล้ว
และอำเภอเสนางคนิคม มีเครือข่ายศูนย์เรียนรู้จำนวน สิบแปด ศูนย์เครือข่าย ร่วมให้บริการถ่ายทอดความรู้ด้านการเกษตร โดยศูนย์ที่โดดเด่น เช่น เครือข่ายศูนย์เรียนรู้ข้าวชุมชนบ้านบก ตำบลเสนางคนิคม กิจกรรมเด่น การรวมกลุ่มเพื่อบริหารจัดการการผลิตข้าว การเปิดจุดรับซื้อผลผลิตทางการเกษตร การแปรรูปผลผลิตทางการเกษตร ศูนย์เรียนรู้จัดการศัตรูพืชชุมชน หมู่ สาม ตำบลไร่สีสุข กิจกรรมเด่น การทำการเกษตรผสมผสาน การจัดการศัตรูพืชโดยวิธีผสมผสาน การบริหารจัดการน้ำให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด ศูนย์เรียนรู้เกษตรผสมผสาน หมู่ หก ตำบลเสนางคนิคม กิจกรรมเด่น การฟื้นฟูพื้นที่เสื่อมโทรมให้กลับสู่ความอุดมสมบูรณ์ การทำการเกษตรรูปแบบเศรษฐกิจพอเพียง การทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ เกษตรผสมผสาน เป็นต้น ศูนย์เรียนรู้การเพิ่มประสิทธิภาพการผลิตสินค้าเกษตร ได้นำหลัก บี ซี จี โมเดล มาประยุกต์ใช้ เช่น การใช้เมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพ การเก็บเมล็ดพันธุ์พืชใช้เอง การนำวัชพืชมาทำปุ๋ยหมักและนำมาเป็นอาหารสัตว์ การนำปุ๋ยคอก ปุ๋ยอินทรีย์ มาปรับปรุงบำรุงดิน การนำวัสดุเหลือใช้ภายในศูนย์มาเป็นอาหารสัตว์ การปลูกพืชบำรุงดิน ซึ่งกิจกรรมภายในศูนย์เป็นการใช้วัตถุดิบหมุนเวียนทำให้เกิดการเกษตรแบบเกื้อกูลกัน เป็นการลดต้นทุน นอกจากนี้ยังมีการนำเทคโนโลยีสมาร์ทฟาร์มมาปรับใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและประสิทธิผล สามารถลดต้นทุนในการใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีที่เป็นต้นทุนหลักของเกษตรกรในพื้นที่ อีกทั้งยังสามารถนำผลผลิตที่ปลอดภัยและมีคุณภาพ มาแปรรูปให้มีมูลค่าที่สูงขึ้นได้อีกด้วย กิจกรรมการเกษตรหรือฐานเรียนรู้ต่างๆในศูนย์ นายวินิตสุภาจันทร์ได้ปฏิบัติอย่างสม่ำเสมอ จนเกิดความเชี่ยวชาญ สามารถถ่ายทอดความรู้ให้แก่เกษตรกรผู้ที่สนใจ เพื่อให้เกษตรกรนำไปใช้ในการประกอบอาชีพทางการเกษตร และสามารถขยายผลไปสู่ชุมชนต่อไป
ยินดีต้อนรับเกษตรกรหรือหน่วยงานภาครัฐที่จะเข้ามาใช้บริการในการฝึกอบรมหรือจะ พี่น้องเกษตรกรจะเข้ามาศึกษาดูงานนะครับก็ยินดีต้อนรับอยู่นี่พร้อมที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้หรือกิจกรรมต่างๆให้พี่น้องได้เรียนรู้นะครับ